สวัสดีค่ะ สวัสดีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนางฟ้าจะมาทำความรักคนโสดตลอดเดือนตุลาคมนี้ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เราจะมาดูกันว่าจะมีเรื่องสั่นสะเทือนใดเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นในชีวิตคุณบ้างนะคะ ฟังได้ทุกเพศทุกวัยทั้งชายและหญิงนะคะ สลับพลังงานเอา ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ใครที่โสดมาเนิ่นนาน โสดข้ามภพข้ามชาติ หรือโสดเสด็จน้ำ โสดหมาดๆ ฟังได้หมดค่ะ มาค่ะ ความรักคนโสดธาตุไฟตลอดตุลาคมนี้จะเกิดแรงสั่นสะเทือนใด ใครจะเข้ามา ใครจะออกไป หรือยังไงเกิดขึ้น ไว้ ใบแรกก็แบบนี้เลยอะ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ <coughs> ใบแรกก็ The Lover เลยอะ ยังไงอะ มีใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อยากจีบคุณ หรืออาจจะมีใครบางคนแอบคลั่งรัก แอบเสน่หากลับมาหาคุณในความสัมพันธ์ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย สุดแสนโรแมนติก น่ารักขี้อาย อาจจะเกิดเดือนมิถุนายนได้ จะมานำ present ตัวเองให้คุณรู้สึก ภูมิใจ ชอบใจ ชื่นใจที่มีเขาอยู่ในชีวิต ฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลและฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกไม่อยากโสดแล้วอ่ะ เขาอยากถามคุณว่าคุณโสดมานานแค่ไหนแล้วอ่ะ ตอนนี้พร้อมที่จะปล่อยมือสละคานทองนิเวศของคุณหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ให้เขาได้ดูแล support offer มีคนเกิดเดือนมิถุนายน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนนะคะ คลั่งรักคลั่งไคล้เสน่หา แล้วก็อยาก ขอคุณจีบ ขอชวนคุณออกเดท แล้วก็อยากมอบความรักให้คุณค่ะ การมาเจอกันระหว่างคุณกับเขา อาจจะได้ไปทำบุญ เดินสายทำบุญ เดินสายทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยกันในเดือนตุลาคมนี้ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เล็งเห็นบางสิ่งบางอย่างออร่าเสน่หามนตราในตัวคุณ แล้วเขาอยากบอกคุณว่า เธอรู้ไหม ฉันปิ๊งเธอ ฉันมองเธอแล้วฉันแบบไม่อยากกระพริบตาเลย เขาอาจจะแบบเกิดการสั่นสะเทือนแบบ Love at first sight เจอคุณแล้วรู้สึกว่าเหมือนจำคุณได้นะคะ ความรัก ความต้องการหรือ passion ที่มันวาวุ่นในหัวเขาเนี่ย มันเหมือนแบบ เธอ เราเหมือนรู้จักเธอมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอะ สมัยก่อน หรืออาจจะเป็นรู้จักกันแบบ ผูกจิตผูกวิญญาณ มันเป็นความผูกพันที่เหมือนแบบ เจอคุณครั้งแรกแล้วรู้สึกจดจำคุณได้ แล้วก็อยากจะจีบลุกหาคุณหนักมากนะคะ ใบแรกนะคะ มิถุนาเมถุนเลข6นะคะ คนที่ จะนำพาความสุขเกี่ยวกับความรักมาให้คุณผู้ฟังที่กำลังโสดอยู่ในตอนนี้ของธาตุไฟนะคะ ไปต่อค่ะความรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนโสด เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี ปากหวานพูดเพราะ เป็นคนที่หน้าเด็กกว่าอายุ มีไพ่ของชาวธาตุน้ำออกมาด้วย เขาอาจจะเกิด 11 13 17 16 นะคะ 1 3 6 7 เลขเรียงกันเลย ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มีสภาวะของถ้าเขาเป็นรุ่นน้องอายุน้อยกว่าคุณ หรือถ้าหากว่าเขาเป็นรุ่นพี่หน้าตาเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็เป็นไปได้ เขาเป็นคนหน้าเด็กคนที่จะเข้ามาคลั่งรักคลั่งไคล้คุณ เขาเป็นคนที่ อยากจะทำให้คุณรู้ว่า <coughs> พี่อย่างคุณอะรุ่นพี่อย่างคุณอะมันตรงสเปคมันตรงใจเขา คุณกับเขาอาจจะได้เจอกันในงานปาร์ตี้รื่นเริงนะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้พอได้เห็นหน้าคุณแล้วก็เหมือนแบบอยากจะ take action รัวๆๆเข้ามาคุยเข้ามาถามเอาน้ำมาเสิร์ฟ <coughs> เอาน้ำมาเสิร์ฟเอาขนมมาเสิร์ฟหรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าน้องเป็นอะไรอะคะน้องมองพี่ไม่ตาไม่กระพริบเลยเขาอาจจะแอบมองดูส่องแล้วก็สืบเกี่ยวกับโซเชียลคุณด้วยนะคะพลังงานของผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะจะเข้ามาเขย่าคานของคุณให้คุณตกลงมาในอ้อมกอดอ้อมอกเขานั่นเองนะคะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือธาตุน้ำเขาอาจจะมีเลขสำคัญเลข6เลข1นะคะเลข3เลข7 11 13 17 16นะคะ ถ้าคุณ <coughs> อยู่ในสภาวะของการโสดเบื่อไม่อยากมีแฟนไม่อยากแชร์อะไรกับใครเขายังบอกว่ามันจะต้องทำทุกวิถีทางอะเพื่อให้คุณยอมใจอ่อนแล้วก็ไม่ปฏิเสธสิ่งที่เขาอยากจะแบบทำให้คุณนะคะดูสิ เขาอยากเป็นความมั่นคงผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มีเลข4เขาอาจจะเกิดวันที่4ได้ใครบางคนนะคะอาจจะเกิดวันที่4หรือราศีเมษได้วันอังคารได้ อยากเป็นบ้านอยากเป็นความมั่นคงคานของคุณน่ะมันก็ perfect แหละแต่ถ้าอยู่กับเขาอะ perfect กว่าไหมอาจจะมีใครบางคนนะคะอยากจะทำให้คุณรู้ว่าการมีเขาอยู่ในชีวิตคุณนั้นมันดีกว่าการโสดอยู่คนเดียวเดินคนเดียวกินคนเดียวนอนคนเดียวคุยคนเดียว มันเหงานะ เดินกับเราคุยกับเรานอนกับเรา กินกับเราไม่เหงาเลยนะคะใครบางคนอาจจะใช้เสน่หามนตรามารยาร้อยเล่มเกวียนให้คุณติดกับดักชวนคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้คุณไม่เหงาไม่เบื่อไม่เซ็งและใครบางคนอาจจะเป็นแฟนตัวจริงของคุณในอนาคต คนคนนี้อาจจะวางแผนที่จะแบบบอกคุณตรงๆว่าเธอ ถ้าเธอยังไม่ได้แบบเปิดใจให้ใครหรือว่ายังไม่ได้ไว้ใจใครให้ใครเข้ามาดูแลเธอ เราขอดูแลเธอได้ไหมนะคะ เขาอยากเป็นความมั่นคง ความมั่นใจในหัวใจของคุณ เขาอยากเป็นคนที่จับมือ โอบกอด พาคุณไปเที่ยวไปดินเนอร์ ไปทำบุญ คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่พูดเพราะ มี skill ความแบบ นุ่มนวลอ่อนหวาน อาจจะทำให้ชาวธาตุไฟเคลิ้มหรือว่าหลงได้ด้วย เธอหรือเขาอาจจะเป็นคนเกิดราศีเมษ ราศีเมถุน มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ คนที่มีบทบาทที่จะทำให้คุณสละโสดในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ <coughs> ไปต่อค่ะ ความรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางสิ่งที่มันเคย toxic เจ็บปวดเสียใจ มันจบลงแล้ว คุณอาจจะ move on ได้จากคนเก่าแฟนเก่า พลังงานคนเก่าอาจจะแบบว่าดึงคนใหม่เข้ามาหลังจากที่คุณ move on <coughs> ถ้าหากว่าคุณปล่อยวาง ปล่อยคนเก่าๆไปจะมีใครบางคนที่จะมาเปิดใจหรืออาจจะเป็น ไม่อยากจะพูดว่าเป็นคนเก่าในเวอร์ชั่นใหม่ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ถือว่า <coughs> แต้มบุญของคุณเนี่ยทำสำเร็จแล้วนะคะ ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่บ้างาน บ้าการใช้ชีวิต บ้าพลัง ตอนนี้เขารู้สึกเขาอยากบ้าคุณ อยากกลับมาคลั่งรักคลั่งไคล้ อยากเป็นความมั่นคงให้คุณ ที่ผ่านมาถ้าหากว่าใครสักคนหนึ่งแอบมองแอบส่อง อยากดูแลอยากจีบ หรือยังให้บางสิ่งคุณไม่ได้ เขาจะกลับมาในเดือนตุลาคม ทำให้คน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยปล่อยจอย เดือนนี้คุณอาจจะหมกมุ่นเรื่องการทำงานหาเงิน หรือว่าอยากจะดูแลตัวเองไปฟิตเนส อยากผอมลง อยากทำศัลยกรรม อยากเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง เขาเหล่านั้นจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าสบายตัวคล่องตัวขึ้นนะคะ เขาอาจจะเป็นสารถีขับรถ พาคุณไปทำศัลยกรรม ทำนมใหม่ ทำจมูกใหม่ ทำหน้าใหม่ หรืออาจจะแบบเป็นคนที่แบบ support offer คุณเรื่องเงินเรื่อง จิปาถะที่คุณต้องการ มันอาจจะทำให้คุณสุขสบายขึ้นในเดือนนี้ แล้วก็ใครบางคนนะคะ จะมาถมความรวยความเปย์ให้คุณ การจีบชาวธาตุไฟเนี่ย หนึ่งเลยคือต้องมีตังค์ เพราะว่าชาวธาตุไฟเป็นคนมีค่า มีค่าใช้จ่าย เปย์ให้คุณเท่าไหร่ดีล่ะ เดือนนี้ 800 8,000 80,000 ก็ว่าไป อาจจะมีบางคนที่แบบว่าให้คุณเยอะมากนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นเมถุน มีนกรกฎพิจิก มีราศีสิงห์ราศีเมษราศีเมถุนนะคะ ที่จะกลับมา มอบความสุขหรือกำลังจะเข้ามาจากแรงเหวี่ยงแรงดึงดูดที่จักรวาลจะให้เขาตกหลุมรักคุณ Love at first sight ต้องมนต์โดนของบางคนนะคะ คุณอาจจะโดนจู่โจมจีบแบบเรารู้ว่าเธอโสดเรารู้ว่าเธอสวยเลือกได้อะแต่ตอนเนี้ยเราอยากให้เธอเลือกเราอะได้ไหมอะเขามองเขาส่องกระจกเขาดูตัวเองดีโปรไฟล์ดีพอที่จะแบบ เดินขนาบเคียงคู่ธาตุไฟ อยากจะเข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมี คู่แบบเสน่หา คู่โรแมนติก บางคนอาจจะได้มีการเหมือนแบบ <coughs> วู่วามหรือการ take action แบบทำถึงอะ ส่งช่อดอกไม้ ส่งอาหารการกิน ส่งของมีค่า ส่งเงินให้หรือมาปรากฏตัวนะคะ เปิดประตูรถให้คุณถึงหน้าบ้านหน้าซอยหน้าปากซอยเลยนะคะ บุคคลเหล่านี้เขาเห็นว่าคุณโสด และคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ introvert เลือกคบคน ไม่ไว้ใจใคร หวงพื้นที่ส่วนตัว เขาเหล่านี้อยากจะพิชิตแล้วก็ทลายพื้นที่ส่วนตัวของคุณ แล้วก็ให้เรามาเป็นพื้นที่ส่วนรวมของกันและกันนะคะ ความโรแมนติก ความหล่อ ความเอาใจ ความเปย์ของเขา น่าจะทำให้คุณใจอ่อนได้ ยอมกระดึบคืบคลานลงมาจากคานทองนิเวศของคุณนะคะ คุณอาจจะโสดมา 6 วัน 6 เดือน 6 สัปดาห์ บางคนโสดมา 6 ปี เขาเหล่านั้นจะทำให้คุณเปิดใจแล้วก็ อยากมีกันและกันตลอดไป เขาเหล่านั้นอาจจะทำงานในความสัมพันธ์หนักมากในเดือนตุลาคมนี้ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เขากับคุณจะต้องแบบ เปิดตัวแฟน เป็นว่าที่เนื้อคู่ตูนาหงัน บางคนอาจจะพาไปรู้จักพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้คุณรู้สึกแบบ หุยทำไมคนคนนี้จู่โจมจังเลย เขาจะพาคุณไปสู่ safe zone ที่ปลอดภัยของเขา บางคนอาจจะพาไปบ้าน คอนโด ห้อง ที่นา ที่สวน ให้คุณรู้ว่าเขามีทรัพย์สินทรัพย์สริงคารอะไรบ้าง บางคนอาจจะชวนคุณไปแบบว่าดินเนอร์ออกเดทกับครอบครัวพ่อแม่เขาเพื่อแบบ เปิดตัวคุณแบบทางอ้อมก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือความรักคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจอสายเปย์โรแมนติกหน้าเด็กหล่อละมุนจู่โจม แล้วก็บางคนอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงในวงการด้วย อาจจะมีผู้ติดตาม 5,000 10,000 บางคนอาจจะมีผู้ติดตามหลายหมื่นมากๆ มาคลั่งรักคลั่งไคล้คุณแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ ดูพราว ดูแบบดูดี ดูได้แสงไปด้วยจากเขานั่นเองนะคะ <coughs> ไปต่อค่ะ ความรักคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 9 ดาบ 6 ไม้ อาจจะมีบางคนที่พยายามจะจีบคุณแต่คุณปฏิเสธ แต่ก็มีบางคนที่คุณไม่ปฏิเสธและให้ไปต่อ คล้ายๆว่าอาจจะมีคนเก่ากลับมาขอโอกาสง้อขอคืนดี move on จากคุณไม่ได้ แต่คุณเหมือนแบบเลือกคนใหม่เปิดใจให้คนใหม่ๆดีกว่านะคะ พลังงานของคุณแบบเลือกคนที่ดี คนที่สบายใจ ได้เข้าสู่ safe zone ที่ปลอดภัย ใครบางคนถ้าเป็นคนเก่าแฟนเก่าตอนนี้คุณกับเขาเลิกกันจบกันแล้ว เขายังไม่มีใครหรือคุณยังโสดอยู่ เขาอยากกลับมาหาคุณ คุณเป็นเหมือนบ้าน เหมือนที่ปลอดภัย safe zone ที่อุ่นใจของเขา หรือพลังงานใครบางคนอาจจะมาในเวอร์ชั่นแบบง้อตื้อเปขอโอกาสให้คุณแบบสงสาร อาจจะนำพาความสงสารขมขื่นมาให้คุณเห็นใจเขา ส่งข้อความมาแบบ ตั้งแต่เรากับเธอเลิกกันน่ะ เรานอนไม่หลับเราไม่โอเคเลย เราผอมลงเราโทรมมาก เราเหมือนหลินปิงเหมือนหลินหุ้ยเลย เธอมาหามาเยี่ยมเราได้ไหม เราป่วยเราไม่สบาย อาจจะเรียกร้องความสนใจให้คุณไปหาไปเยี่ยม แต่นางฟ้ามองว่าชาวธาตุไฟรู้ไตรู้กลิ่นของบุคคลเหล่านี้ คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบไม่ดีกว่า ไปจอยกับคนใหม่สบายใจกว่าเยอะนะคะ นี่คือเรื่องราวความรักคนโสดในเดือนตุลา อาจจะมีคนเก่ากลับมาง้อขอโอกาส ขอให้คุณเปิดใจเปิดทาง หรืออาจจะมีคนใหม่ตั้งใจเข้ามาทุ่มเท เปย์ให้คุณรักเขาหลงเขา คนใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบโปรไฟล์ดีขยัน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบรู้ใจเอาใจเก่งมากๆ เขาอาจจะสืบเรื่องราวคุณกับคนเก่าแฟนเก่า เขาเลยรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร หรือบางทีเขาอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าคนเก่าเนี่ยยังมองส่องแล้วก็ยังอยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลหรืออยู่ในใจคุณอยู่ แต่เขาก็จะหาวิธีที่ทำให้คุณ move on จากบุคคลเหล่านั้น เพราะว่าเขาอะมั่นใจว่าเขาอะที่หนึ่งมาแบบเป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่หนึ่งเลยในตอนนี้นะคะ เขาจะมาแบบก้าวกระโดด เขาจะมาแบบจู่โจมวู่วาม แทะโลมทะลึ่งตึงตังบ้าง แต่ภายใต้ความแทะโลมจู่โจมวู่วามก็จริงใจแล้วก็อยากได้คุณมากๆ อยากให้คุณเป็นแฟนจริงๆของเขาไม่ใช่แฟนทิปแค่ในความฝันนะคะ นี่คือความรักคนโสดธาตุไฟตลอดตุลาคมนี้ อาจจะมีใครบางคนทำทุกวิถีทางทุ่มเททุกสิ่งอย่างเพื่อให้ครอบครองร่างกายหัวใจแล้วก็เปิดตัวกับคุณในโลกออนไลน์หรือโลกแห่งความจริงนะคะ ไปต่อค่ะ ความรัก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนโสดดูซิสถานการณ์ความรัก จบที่ใบนี้เลย The Sun ก็ไม่แปลกอะที่ทุกคนอยากจะทุ่มเทเป๊คุณหมดหน้าตัก เธอคือ The Sun น่ะ เธอคือแสงสว่าง เธอคือความสุข มองเธอตรงไหนเธอก็สวย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็ดูดีดูหน้าเด็กมีออร่า ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรทุกอย่างเขาก็มองว่ามันปังมันดีไปหมดเลย พลังงานคุณตอนนี้นะคะ 1991 เลข 19 เขาอยากบอกว่าเราปลื้มชื่นชมเธอ เราอยากให้เธอเป็นแฟนเรา เอาตรงๆ ถ้าเธอไม่มีใครเรามาคบกันไหม เราขอเกาะแสงเธอหน่อยนะ ออร่าของเธอมันสาดเข้าลูกตาเราเต็มๆเลยนะคะ เขารู้สึกอยากจะอวดคุณกับคนอื่น อยากจะบอกคุณว่า คุณเป็นคนที่เขาต้องการ เป็นคนที่เขาแบบปิ๊งประทับใจ เจอครั้งแรกแล้วเขาบอกกับตัวเองเลยคนนี้แหละว่าที่แฟนในอนาคต คนนี้แหละว่าที่แม่พ่อของลูกในอนาคตเขา ความเด็ก ความน่ารัก ความออร่า ความแข็งแกร่งสตรอง หรือความเป็นธาตุไฟอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่า มองกี่ครั้งก็ชื่นใจ ควงไปไหนก็ภูมิใจ ให้อะไรก็ปลื้มที่สุดนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่เขาเคยพูดหรือบอกกับคุณมันจะเกิดขึ้นในเดือนตุลา เขาจะทำ เขาจะง้อ เขาจะตื้อ เขาจะแบบ ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ๊ย เช้าถึงเย็นถึง3เวลาหลังอาหารจนคุณแบบว่าอึดอัดรำคาญเลย เพราะอะไร เพราะว่าความเป็นเดอะซันของคุณมันดึงดูด ทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามา คุณเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจ เปรียบเสมือนบ้าน บุคคลเหล่านี้มองว่า <coughs> การได้กลับบ้านมันคือความสุข มันคือความ อบอุ่นใจ ทุกๆครั้งที่ทำงานเหนื่อยล้าได้คุยกับคุณนะคะ มันเหมือนแบบขึ้นสวรรค์น่ะ ไม่ว่าคุณจะพูด หรือไม่พูด หรือไม่ว่าคุณจะคุยกับเขานานแค่ไหน 5 นาที 10 นาทีก็เป็น น้ำทิพย์ชโลมหัวใจให้เขา แล้วเรื่องอะไรเขาจะไม่พยายามที่จะกลับมาหรือว่าเอาชนะใจคุณ ถ้าคุณโสดแล้วเขารู้ว่าคุณเนี่ย เข้าถึงยาก introvert โลกส่วนตัวสูง เขาก็จะหาวิธีแบบ หาเรื่องมาคุยกับคุณให้คุณเหมือนค่อยๆแบบผ่อนคลายเปิดใจนะคะ และถ้าเป็นพลังงานของคนเก่าแฟนเก่าก็จะหมั่นไส้ริษยามาก ถ้าหากว่าคุณเปิดใจให้คนใหม่ๆ เขาจะรู้สึกหึงหวงห่วง อยากได้คืน อยากคุยบ้าง คุยกับคนอื่นได้ ทำไมคุยกับเราไม่ได้ เขาอาจจะพิมพ์ข้อความมา ไม่ว่างเลยเหรอ เห็นออนตลอดเลยนะ แต่ว่าไม่ทักไม่ตอบไม่อะไรเลยนะ พลังงานเดือนตุลานี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนโสดฮอตมาก มีใครหลายคนอยากจะจีบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ มีพลังงานของใครหลายคนอยากจะเปย์ทุ่มเทให้คุณเปิดตัวคุณหรือพาคุณไปบ้านนะคะ บางคนถ้าสมมติว่าคุณกับเขาอยู่จังหวัดเดียวกัน อยู่ประเทศเดียวกันนะ อาจจะมีการไปมาหาสู่กัน ทุกๆสัปดาห์ใน1เดือนนี้ เจอกันบ่อยขึ้น มี passion กันมากขึ้น หรือถ้าคุณแบบเป็นคนทางไกลต่างประเทศเขาอาจจะแบบเปิดกล้องโทรหาคุณ3เวลาหลังอาหาร ทำให้คุณสบายใจ เปย์คุณให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ชาวธาตุไฟเป็นคนมีค่า มีค่าใช้จ่าย การที่จะบอกว่าจีบชาวธาตุไฟอย่างอื่น สิ่งแรกเลยต้องอวดรวยใส่ก่อนเลย อวดรวยใส่ก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคะ รวยจริงหรือรวยปลอมไม่รู้ รู้แต่ว่าก็ต้องมีบ้างที่ทำให้ธาตุไฟรู้สึกมีความมั่นคงในหัวใจนะคะ นี่คือตลอดเดือนตุลาคมนี้จะมีใครบางคนอวดรวย รวยความรัก รวยความเสน่หา รวยพิศวาสเพื่ออยากให้คุณลงจากคานมาสู่บ้านสู่อ้อมอกของเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า <coughs> คนที่มีผลนะคะ ปีนักษัตรที่มีผลกับคุณ คือปีนักษัตรอะไรที่เข้ามามอบความสุขความร่ำรวยให้คุณนะคะ เขาเกิดปีนักษัตรอะไรขอ4ใบค่ะ คนเกิดปีขาน ปีมะเสง ปีมะโรง ขานมะเสงมะโรงนะคะ แล้วก็ปีลิงค่ะ ปีวอกค่ะ คนที่จะเข้ามามอบความสุขให้คุณแบบสุขสมอารมณ์หมายเปย์ support offer ให้ในสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ต้องการเขาก็จะยัดเยียดให้ เพราะเขารู้ว่าการที่ เอาชนะใจคุณได้หรือว่าแบบเข้าถึง safe zone ที่ปลอดภัยของคุณได้นั้นน่ะ มันคือความ Amazing ในชีวิตเขา ไพ่ราศีธนูเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ตัวแทนของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะมีใครบางคนก็เป็นไปได้ที่เป็นชาวราศีธนูนำพามอบความสุขความเสน่หาให้คุณแบบล้นใจและเขาเหล่านั้นนะคะ อาจจะมาด้วยสภาวะแต้มบุญที่คุณกับเขาเคยทำร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แบบพอชาตินี้แล้วมารู้สึกเป็นบุญคุณกับคุณน่ะ ได้รู้จักคุณแล้วอยากให้นั่นให้นี่เปย์ทุ่มเทให้หมดหน้าตัก อยากดูแล support offer ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ กับคุณเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอสำหรับเขา นี่คือเรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนโสด ที่จะได้รับความปังจากไพ่ The Sun ใบนี้มารอบทิศรอบทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ เขาจะพยายามที่จะแบบเอาชนะให้คุณเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นคนเก่าก็รู้ skill ของคุณก็จะแบบหาวิธี double คูณ2ไป แต่ถ้าเป็นคนใหม่ก็เน้นๆเลยก็อวดรวย อวดรวยมาเปย์คุณมากเลยในเดือนตุลาคมนี้นะคะ happy bye bye ถ้าหากว่าตรงกับใครก็ดีใจด้วยนะคะ bye bye ค่ะ